สวัสดีครับมื้อนี้มาบอกบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่บ้านโพตาด ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับเป็นบ้านซึ่งลูกค้าก็สร้างตามงบกับสร้างสำอางครับผมในงบ 880,000 พื้นที่กับประมาณ 88 ตารางครับผม มีขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องโถงมีระเบียงขนาดใหญ่เลยครับ ซึ่งกับบ้านเพิ่นก็ไปหาผมสำนักงานเดี๋ยวพาเมืองข้างในครับผมครับผม ส่วนของหน้าบ้านกับมีการตกแต่งครับเสาเป็นเสาใหญ่ครับผมนี่มีไฟซองบนซองล่างเลย3ต้นครับผมนี่ครับการตกแต่งครับผม เพิ่นเอาเป็นบันไดขึ้นด้านข้างเนาะบ่ได้เอาด้านหน้าครับผม บันไดกับ3ขั้นครับผมบันไดเพิ่นก็ขึ้นบ้านเราก็มีเกการนิดหน่อยครับผมนี่ครับบันได3ขั้นสูงประมาณ60เซนครับ ระเบียงก็กว้างประมาณ นี่ประมาณ2เมตร 2 เมตรยาวเป็น8เมตรครับผมครับนี่ครับ มีลาวลูกเกลือกงให้เป็นเล็กกำมะไนเนาะครับนี่ก็เป็นกำมะไนกับท่าสี ชอบสีได้ก็แจ้งผู้รับเหมาได้เลยครับ ครับนี่เสาครับผมนี่มีการตกแต่งในแบบนี้เลยครับ มานั่งให้เป็นตัว L ครับผมนี่มานั่งเป็นตัว L ครับมีไฟให้ LED 4ดวงครับหน้าบ้านครับผม ตกแต่งครับส่วนของไม้ฝาเชื้อราเนาะครับผม นี่กับไม้ส่วนของไม้ฝาชอบได้สีใดก็แจ้งผู้รับเหมาได้เลยครับผม เป็นบานเลื่อนครับตีไล่ลูกฟักเนาะเพิ่นเรียกเป็น กระจกใสเขียวขอบสีขาวครับบ้านหลังนี้ครับสไลด์มาเปิดเป็นส่วนของห้องโถงครับผมซึ่งประกอบด้วยห้องนอน3ห้องเลยครับผมห้องโถงก็ประมาณ10กว่าตารางเนี่ยครับผมนี่ครับห้องนอนห้องแรกครับผม ห้องโถงก็ข้างบนก็เป็นไฟ LED 4ดวงเนาะคมกลมให้ ชุดหนึ่งครับอยู่ในงบอยู่แล้วครับนี่ครับ นี่ห้องนอนครับผมนี่ ห้องนอนก็ขนาด4เมตรคูณด้วย3เมตรครับผม LED 4ดวงครบซาลาเปาเป็นบาน เป็นบานเลื่อนครับเป็นลายลูกฟักโอ้บานเป็นลายลูกฟักเป็นบานเลยครับมุ้งลวดครับนี่ครับผม นี่บานกระทุงเนาะ3บานเลยครับผม ผนังเรียบครับมีกรอบให้พร้อมครับครับ ครับนี่ห้องแรกผ่านไป ห้องที่2ครับนี่ห้องที่2ติดกันเลยครับผมนี่ ก็4 เมตรคูณ3 เมตรครับสเปคเดียวกันครับ LED 4ดวงครับผมซาลาเปาให้แล้วก็มีทางในมีบานเลื่อนให้ครับผมนี่ครับครับ ได้ตามนี้เลยครับผมเพิ่นก็ขึ้นบ้านได้น้อยแล้ว บ้านเราเกะกะน้อยนึงครับผม อันนี้ห้องที่3ครับนี่ที่ตรงกันไม่ได้ครับผม ห้องนี้ก็3คูณ3 เมตรครับนี่ครับ LED 4ดวงพรมซาลาเปาให้ครับเป็นบานเลื่อนให้ ครับนี่ครับผมนี่ครับ ครับ แล้วก็ส่วนของครัวกับมีนี่ครับ ประตูปิดไว้ครับผมเลื่อนปึ๊บเลยครับผมมา นี่ห้องครัวครับห้องครัวก็ได้ประมาณนี้แหละเป็นซิ่งตรงเนาะครับนี่ครับผม ครับมีกรอบกันเปื้อนให้ครับผม บานเลื่อนให้ครับ ติดตามนี้เลยครับผม เนี่ย เพิ่นก็ขึ้นบ้านเรียบร้อยนะใส่ของเต็มหมดเลยครับนี่ส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็กว้างครับ ประมาณ2 เมตร 50คูณใน2 เมตรมีไอ้ อ่างล้างหน้าให้ครับมีไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นเรามีของไอ้ สุพรรณเป็นของไอ้โซซาโคครับผมครับ ไอ้กระปูกระเบื้องยัดสุดเลยครับอยู่ในงบอยู่แล้วครับผมครับชอบสีใดก็แจ้งผู้รับเหมาได้เลยครับผมครับ ก็ อยู่บ้าน <coughs> โพตะ ตำบลบ้านโพตะตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมอบบ้านครับบ้านก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผู้ใดอยากสร้างบ้านกับสร้างงานอันดับแรกโทรสอบถามก่อนเข้าไปสำนักงานครับ มีงบเท่าใดคุยกันได้หมดครับเพราะว่าเขาสร้างบ้านตามงบให้ลูกค้าอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาไปถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้บ้านก็ได้เสร็จแล้วเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ไอ้มามอบบ้านให้มีความประทับใจซ้ำไหนครับบ้านก็ได้เสร็จเรียบร้อยครับผ้ม
ครับ โอ บ้านที่มีความประทับใจคือ เรื่องอันดับแรก
ครับผม
เป็นทางของทางสำอางบุญศรีนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ผมไปว่าจ้างไว้หรือ
ครับครับ
ไอ้ทางรับเหมากันผู้รับเหมาล่ะเนี่ย
ครับครับ ก็ไปหาผมอยู่สำนักงานเนาะคุณตาเนาะครับ
ครับไปหาอยู่สำนักงานอยู่โกสุม
ครับผม ครับผม
บ้านนี้ยังเนาะ
บ้านอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามครับผมครับผม
อำเภอโกสุม
ครับ
สารคาม
ครับผม
มีความประทับใจคือบ้านนี้เป็นทรงโมเดิร์นแบบทันสมัย
ครับผม ครับผม
สมือเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คนกำลังนิยมแล้วก็
ครับ
กว้างขวาง
ครับ
มีทั้งหมด3ห้องนอน
ครับผม
1ระเบียง
ครับผม
1ห้องโถง
ครับ
แล้วก็ครัว
ครับ
1ห้องน้ำ
ครับ
รู้สึกว่า กว้างขวางดี
ครับกว้างขวางดีเนาะเบิ่งมาโดนมาได้ก่อนตัดสินใจสร้างบ้านกับสร้างสมางครับผม
เบิ่งเกือบเป็นปีพุ่นแล้วเบิ่ง YouTube อยู่หั่นล่ะเบิ่งกลับไปกลับมาแล้วก็
เพิ่งเป็นปีครับ
จังไป ลูกสาวจังโทรมาบอกว่าไปจ้าง
ครับกับเบิ่งหาข้อมูลเนาะตาเนาะครับผมหาข้อมูลหา
ครับหาข้อมูล
search หาเนาะ
ครับ
เพื่อจะความมั่นใจเนาะ มาสร้างบ้านให้เพราะว่าบ้านก็บ่แม่นน้อยบาทเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ฝาก YouTube นะครับ YouTube อ่ะสำอาง Channel เนาะ Facebook อ่ะ สำอางบุญศรีครับผมแล้วก็มีช่อง TikTok ครับช่องทางครับ ก็เบิ่งติดตามไปเรื่อยๆครับชอบหลังใดก็หลังใดที่ชอบก็โทรหาผมกันได้ครับก็คุยรายละเอียดกันก่อนเข้าไปหาที่สำนักงานเนาะ
ครับ
ก็มีแค่นี้แหล้วเนาะคุณตาเนาะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ